ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรชรา พระธาตุขามแก่นจงอางคร่างสอดแจ้งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เข้าป่าอีกแล้วค่ะ บรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้อง มาเข้าป่าอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตามล่าหาวัตถุดิบคือเก่าล่ะค่ะ บรรยากาศสดชื่นคักพี่น้องเอ้ย พุ้น พาให้พี่น้องเบิ่ง เห็นความสดชื่นของป่าไผ่พวกค่ะ พงไพรแมดไม้เนาะ เบิ่งแหน่ มีลำธารน้อยๆ ไหลผ่านฮากไม้ใหญ่ มาตามล่าหากอยอีกคือเก่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เห็ดอีหยังนี่ นี่ เห็ดหยังนี่ เห็ดกระดาษ คุณพี่น้อง สภาพป่าค่ะ ซอยกันดูแลรักษาอนุรักษ์ป่า ดูแลป่ารักษาป่าซอยกันเด้อค่ะ จะได้มีความอุดมสมบูรณ์ที่ยังคงเหลืออยู่แบบนี้ มื้อนี้นะคะ เฮาก็อาศัยป่า ป่าก็อาศัยเฮาคือกัน สองฝ่ายต่างฝ่ายต่างอาศัยกันและกัน ไปตามล่าหาเครือกอยค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้สิฮอดบุญประดับดินแล้วค่ะ เหลืออีก 10 มื้อค่ะ ก็ฮอดบุญประดับดิน เพราะฉะนั้นแล้วก็มาตามหาเครือกอยค่ะ แต่ว่าอยากถ่ายบรรยากาศป่าให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ผ่านลำทงลำธารนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ คิดว่าอยู่เทิงพุ้นล่ะค่ะ พาพี่น้องเข้าป่าอีกคือเก่าแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เขียวคักเนาะ นี่ ขึ้นมาทางเทิงค่ะ มาพ้อแล้วนี่เครือกอย เครือน้อยหรือเครือใหญ่นี่ เครือน้อยตัวนี้ เครือน้อยเฮาก็จะบ่เอา เดี๋ยวเบิ่งก่อน หาก่อน ว่าเหง้านางอยู่ไส อ๋อ นี่ โอ้ย นี่มีคนขุดแล้วพี่น้อง นี่คนขุดไปแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าคือบ่ถมให้น้อ นี่เนาะ มีคนขุดแล้วพี่น้อง โอ้ย พลาดแล้ว พลาดแล้ว หมุนออกมาป่าเพกอย่างฮกเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่ สิแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินคือเก่าค่ะ มาพ้อเห็ดค่ะพี่น้อง มันคือเห็ดเพ็กค่ะ นี่ มันเฒ่าแล้วเนาะ นี่ นี่ เฒ่าแล้วค่ะ เห็ดเพ็กค่ะ นี่อีกยุ่มหนึ่ง เห็ดเพ็กค่ะ นี่ เห็ดเพ็กเฒ่าแล้วค่ะพี่ นี่ก็เห็ดเพ็กคือกัน แต่ว่าเฒ่าแล้วค่ะ พี่ เห็ดเพ็กค่ะ เห็ดเพ็ก เกิดบ่หนาปานใด ถ้าเกิดหนาก็พอเก็บเอาอยู่ หาเครือกอยซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อแล้วค่ะ นี่เครือหนึ่ง นี่ เครือบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวหาก่อน เหง้าอยู่ไส อ๋อ นี่เด้ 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 นี่เหง้าเพิ่นน่ะ นี่เหง้าอยู่นี่ เหง้าอยู่นี่ ขุดเบิ่ง โอ้ย เทิงถ่ายเทิงขุดพี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อค่ะ เทิงถ่ายเทิงขุด ก็สิสั่นแหน่ ขึ้นแล้ว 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 ใส่เบิ่งหัวแหน่ นี่ นี่ค่ะ หัวใหญ่พอสมควร นี่ หัวกอย สิเอาจั่งใดล่ะ อันนี้หัวน้อยเพิ่น มีสามหัว นี่หัวใหญ่ สับเอา นี่ เรียบร้อยค่ะ นี่คือหัวใหญ่ของเพิ่นนะคะ ส่วนนั้นก็ถมไว้คือเก่าค่ะ สาวจงอางจะบ่ดึงขึ้นมาหมดเลย เห็นบ่ สังเกตว่าฮากจะติดดินอยู่นะคะ แล้วก็จะถมไว้คือเก่า สับหัวไว้เนาะ บ่เป็นหยัง บ่ตายค่ะ อยู่แบบนี้บ่ตายค่ะ แล้วก็ถมไว้ให้เพิ่นคือเก่า เพื่อว่าปีหน้าเฮาก็จะได้มาขุดอีก ปีหน้าก็จะบ่มีหัวใหญ่ดอกค่ะ ก็สิปีถัดไปแล้วก็ปีถัดไปอีกค่ะ เพิ่นจั่งสิหัวใหญ่ฟื้นโตขึ้นมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นการหาแบบเก็บแบบอนุรักษ์เนาะ บ่แม่นเก็บแบบฉิบหาย เก็บแบบอนุรักษ์ค่ะ อนุรักษ์ซอยกัน นี่อีกเครือหนึ่งคิดว่า นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง อีกเครือหนึ่ง นี่ นี่อีกเครือหนึ่ง สิขุดจั่งใดน้อ บ่มีผู้ถ่ายให้ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ยังบ่ทันขึ้นมา ถ่ายมือเดียว ขุดมือเดียว โอ้ย แตกแล้ว โอ้ โอ้ กล้องก็ได้ โอ้ย ลำบากลำบนแท้ พุ้น หัวยึดลึกๆ พุ้น โอ้ย พี่น้องแตกแล้ว โอ้ มันติดฮากไม้ก็สะเพาะมันแตก พี่น้องเอ้ย มันติดฮากไม้ค่ะพี่น้อง คันบ่ติดฮากไม้ก็จะบ่แตกดอก โอ้ มีฮากไม้ นี่ นี่หัวหนึ่ง หัวน้อยเพิ่นเนาะ ได้ขุดเพิ่นแล้วก็เอาเพิ่นซะ หัวน้อยก็ได้ ติดฮากไม้ พี่น้อง นี่ พี่น้องได้แล้ว สองหัวใหญ่เนี่ย นี่หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่งอ่ะ ที่ติดฮากไม้นะ นี่ ได้เคิ่งเดียว นี่อีกเคิ่งหนึ่ง เคิ่งนี่จะฝังไว้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมา อันนี้ต้นลำต้นเก่าเพิ่น ฝังเพิ่นไว้คือเก่า ฝังไว้ถมไว้คือเก่าเช่นเดิม เฮาจะบ่ทำลาย แบบถอนรากถอนโคนเนาะค่ะ เนี่ย ถมไว้ เหยียบไว้ เหยียบไว้ ให้เพิ่นดำรงชีวิตอยู่ต่อไป เอาสองหัวนี่ก็พอ จะบ่เอาไปหมดโคตรหมดเหง้าเนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ ไปต่อ โอ้ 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 กล้องก็ได้ เฮ้ย บ่มีผู้ถ่ายให้ อันนี้แม่นบ่นี่ อันนี้บ่แม่น โอ้ อันนี้ก็แม่นอยู่นี่ เครือบ่ใหญ่ปานใด พี่น้อง เครือบ่ใหญ่ปานใด ว่าสิยาวแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ สาวจงอางกะขออภัยพี่น้องเด้อ หาเทื่อถ่ายบ่ชัดบ่เจนก็ได้ นี่เครือหนึ่ง นี่ เห็นบ่นี่ เห็นเครือบ่นี่ นี่ อยู่ไสล่ะเหง้าเพิ่นน่ะ เหง้าเพิ่นอยู่ไสล่ะ เอ้า บ่เห็น บ่มีเหง้า เหง้าอยู่ไส พี้ โอ้ พี้ เหง้าอยู่พี้บ่ บ่แม่น บ่แม่นเหง้านี่ โอ้ นี่เด้เหง้าเพิ่น นี่ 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 นี่เครือเพิ่น นี่เหง้าเพิ่นอยู่นี่ นี่เหง้าอยู่นี่ พุ้น เหง้าอยู่ทางในพุ้น แต่ว่าไปติดธงหนามมันนี่เฮ็ดจั่งใดล่ะ จั่งสิเอาได้ ขอวางโทรศัพท์ก่อนเด้อค่ะ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาเด้อพี่น้อง เอามาค้างไว้ตอไม้เอา มันเลยเอียงเด้อ กล้องก็จะเอียงแน่เด้อค่ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เอาตั้งไว้ตอไม้ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ไม่ นี่สิให้เบิ่งขาตั้งกล้องพี่น้อง นี่ ขาต้องตั้งกล้องสาวจงอางนี่ <laughs> ตอไม้พอดี ติดตอไม้พอดีเนาะค่ะ เอามาวางไว้ขาตอไม้ นี่ได้แล้ว นี่ ฮากบ่ขาด ฮากฝั่งนี้บ่ขาดเด้อ ขาดเฉพาะฮากฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ไง่ขึ้นแบบนี้ แล้วบัดนั้นเฮาก็สิปิดลงคือเก่า เอางับลงไปคือเก่า นี่ หัวเฮาก็จะหักเอา หักเอาเฉพาะหัวที่ต้องการ หัวที่บ่ต้องการเฮาก็จะเอาไว้คือเก่า ติดฮากไม้ค่ะ นี่ หักเอาจั่งซี้ นี่ นี่คือหัวใหญ่ หนึ่งหัว นี่หัวนี่เสียดายให้ติดฮากไม้นี่ แตกเลย ก็เอาคือเก่าค่ะ หัวใหญ่อยู่ หัวนี่เพิ่นติดฮากไม้เนาะ เพิ่นจะมีสองแง่งจั่งซี้ นี่ฮากไม้นี่ ฮากบักใหญ่นี่ เพีย ฮากไม้บักใหญ่ ติดฮากไม้ค่ะ หัวนั่น นี่ นี่ หักเอาแบบนี้ นี่ หักเอาแบบนี้ โอ้ย กล้องก็จะโฟกัสหรือบ่โฟกัสดอก แล้วก็เหลือไว้ เหลือไว้หัวหนึ่ง เพื่อให้เป็น นี่ เห็นบ่ ฮากนี่ หัวนี่ติดฮากไม้นี่ นี่ มันคาอยู่ในฮากไม้ บัดนี้ก็สิพลิกกลับคืนเด้อบัดนี้ พลิกเพิ่นกลับคืนมา นี่ เหลือไว้หัวหนึ่งจั่งซี้ นี่ ลงหลุมเก่าค่ะ แล้วก็ปิดหลุมให้ ถมไว้คือเก่า ผู้ลางคนเพิ่นบ่ถมเนาะ สาวจงอางก็ไปนำถมเด้อ ย้านมันสูญพันธุ์คือกัน ถมไว้คือเก่าค่ะ ถมไว้ เพราะว่าเฮาใช้ประโยชน์จากเพิ่นทุกปี ทุกปี ทุกปี ในบุญประเพณีเดือน 9 เดือน 10 ค่ะ เฮาจะต้องถมไว้ รักษาซอยกัน อนุรักษ์ซอยกัน นี่ ถมไว้แล้ว นั่น เห็นบ่ นี่ลำต้นเพิ่น ได้มาสี่หัวค่ะ นี่ เอาใส่ถุง สองหัวนี่หัวใหญ่ ใส่ถุงสะพาย จะเต็มถุงแล้ว พู้นไปเบิ่งต้นพู้น เครือพู้น ยุงก็หลายพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวจะหาขุดเครือใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ นั่นก็แม่นเด้นี่พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ เห็นลักษณะใบนางบ่ นั่น นั่นก็แม่นค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเครือใหญ่บ่ โอ้ย คนขุดแล้วพี่น้อง นี่คนขุดแล้วเครือบักใหญ่เลย นี่เครือใหญ่มากเลยนี่ คนขุดแล้วเห็นบ่ เห็นบ่ เพิ่นบ่ถมน่ะพี่น้อง จักสิเอาดินไสมาถมให้เนี่ย คนก็ขุดแล้ว พุ้นเครือบักใหญ่เลยเพีย โอ้ย เสียดาย ขุดแล้วเพิ่นก็บ่ถมเนาะ ผู้ลางคนพี้ โอ้ย เพิ่นขุดแล้วพี่น้องพี้ เห็นบ่ สาวจงอาง คันอันใดมีขี้ดิน สาวจงอางก็ได้ถมให้ อันใดบ่มีขี้ดินก็บ่ได้ถม โอ้ย เฮ้ย ไป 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 พี้ แม่นบ่พี้ พันลาวอ้าวอยู่พี้ แม่นอยู่ ขุดไปนี่ นี่เครือบักใหญ่เลยนี่ เอาละ เครือนี่บ่ทันได้ขุด โอ้ย แต่ว่าเป็นตาขุดยากให้นี่ มันติดอยู่เหง้าเพ็กนี่ พี้ เครือไม้พุ้น พันขึ้นไปพุ้น บ่ได้ค่ะพี่น้องขา สองเครือนี่ เพราะว่ามันติดเหง้าเพ็กนี่ ปล่อยให้เพิ่นเจริญเติบโตต่อไปเนาะ นี่เครือนี่บ่ได้เลย สะพอคนบ่ขุดละ ติดเหง้าเพ็ก นี่ นี่อีกเครือหนึ่งบักใหญ่เลยนี่ นี่ เครือบักใหญ่จนเป็นสีน้ำตาลแล้วนี่ สองเครือเลยนี่ ก็ติดเหง้าเพ็กคือกัน ติดเหง้าไม้ ขุดบ่ได้ค่ะ ปล่อยไป ปล่อยเพิ่นไป นี่เด้ อันนี้จะเป็นกอยพุ่มบ่นี่ นี่อีกเครือหนึ่งอยู่นี่ นี่ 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 โอ้ย กล้องก็สั่น นี่ นี่เครือนี่น่าจะขุดได้ นี่ พี่น้องบ่เห็นดอก